ราคาทองวันนี้ล่าสุด และการวิเคราะห์เทรดทอง forex วันพุธที่ 15 กันยายน 2564 เรามาติดตาม พร้อมๆกันเลยครับ
ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัย หรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับราคาทอง สามารถฝากข้อความไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ มาดูราคาทองวันนี้ วันพุธที่ 15 กันยายน 2564 กันนะครับ โดยราคาทองประกาศครั้งที่ 1 ของวัน ประกาศเมื่อเวลา 9:25 น.โดยราคาทองวันนี้เปิดตัวก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาทันทีที่ 250 บาท จากเมื่อวานถือว่ามีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ก่อนอื่นเราจะมาดูกันที่ราคาทองคำแท่ง 96.5% กันก่อนนะครับ โดยรับซื้ออยู่ที่บาทละ 28,050 บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ 28,150 บาท ขยับมาดูกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ 96.5% โดยรับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ 1,817 บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ 27,545 บาท 72 สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ 28,650 บาท มาดูกันต่อที่ราคาน้ำหนักทองรูปพรรณ 96.5% ของแต่ละน้ำหนักทอง เริ่มที่ราคาทองครึ่งสลึง เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 4,081 บาท ราคาทอง1สลึง เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 7,663 บาท ราคาทอง2สลึง หรือราคาทอง 50 สตางค์ เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 14,825 บาท ราคาทอง 1 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 29,150 บาท ราคาทอง 2 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 1,000 บาทจะรวมเป็น 58,300 บาท ราคาทอง 5 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 2,500 บาทจะรวมเป็น 145,750 บาท และมาปิดท้ายกันที่ราคาทอง 10 บาทนะครับ เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 5,000 บาทจะรวมเป็น 291,500 บาท และจากราคาทองในประเทศ เราจะไปต่อกันที่ราคาทองโลกนะครับ มากันที่เว็บไซต์ forexfactory.com เว็บไซต์ที่รวบรวมข่าวประกาศที่จะส่งผลกระทบต่อสกุลเงินหลักของโลกในวันพุธที่ 15 กันยายนนะครับ เราจะโฟกัสข่าวที่เกี่ยวข้องกับสกุลเงินดอลลาร์หรือเงิน USD เป็นหลักนะครับ และกล่อง Impact ตั้งแต่กล่อง สีส้มไปจนถึงกล่องสีแดงนะครับ แต่ว่ากล่องสีส้มบางกล่องก็อาจจะไม่ส่งผลกระทบมากนักนะครับ เราก็จะวิเคราะห์กันรายตัวกันไปนะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวที่จะส่งผลกระทบต่อสกุลเงินดอลลาร์ในวันนี้ก็เริ่มกันที่เวลา 2 ทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับ โดยจะเป็นข่าว Empire State Manufacturing Index นะครับ ข่าวนี้ไม่ส่งผลกระทบมากนักนะครับ เราจะข้ามไปนะครับ เราจะมาดูที่ข่าว ประกาศในเวลา 3 ทุ่ม 15 นาทีนะครับ Industrial Production นะครับ การผลิตภาคอุตสาหกรรมนะครับ อันนี้ก็กระทบในระดับปานกลางนะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับปัจจัยการผลิตนะครับ ซึ่งตัวเลขครั้งที่แล้วประกาศอยู่ที่ 0.9% นะครับ ส่วนตัวเลขคาดการณ์คาดว่าจะลดลงที่ 0.5% นะครับ แต่ อีกหนึ่งข่าวนะครับ ก็ยังไม่ส่งผลกระทบมากนักนะครับ เช่นเดียวกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับ เป็นกล่องสีส้ม Crude Oil Inventory นะครับ ข่าวนี้ก็จะประกาศ ทุกสัปดาห์นะครับ ก็ยัง ไม่ส่งผลกระทบมากนักนะครับ แต่ว่าจะส่งผลกระทบ ใน ราคาน้ำมันเป็นหลักนะครับ เอาละครับ สรุปได้ว่าวันนี้ยังไม่มีข่าวอะไรแรงๆนะครับ ที่จะส่งผลกระทบทำให้ราคาทองหรือโลหะเงินที่เราสนใจเปลี่ยนทิศและก็ เปลี่ยนค่านั่นเองนะครับ ก็ยังคงเป็นลักษณะ เดิมตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้ จากข้อสรุปจากข่าวนั่นเองนะครับ เอาละครับ เราจะไปต่อกันที่กราฟเทคนิคกราฟ MT4 กันต่อครับ สำหรับข่าวเทคนิคนะครับ เราจะมาดูกันที่กราฟ MT4 หรือ MetaTrader 4 นะครับ ซึ่งเราจะมาเริ่มกันที่กราฟราคาทองกราฟ XAU เทียบกับ USD ใน Time Frame S1 กราฟราคาทองเทียบกับสกุลเงินดอลลาร์ใน Time Frame 1 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ เราจะใช้ Indicator Ichimoku นะครับ เข้ามาวิเคราะห์กราฟด้วยนะครับ จากกราฟนะครับ ก่อนหน้านี้จนถึงช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะ sideway นะครับ ถึงแม้ว่าบางช่วงนะครับ จะมีการขึ้นลงของกราฟค่อนข้างแรงนะครับ แต่ ลักษณะของกราฟยังคงอยู่ใน sideway นะครับเป็นการที่ขึ้นลงในเมฆเป็นหลักนะครับสังเกตดูดีๆนะครับแล้วก็ตอนนี้กราฟน่าจะเป็น ลักษณะ ขาลงนะครับแต่ว่าจะไม่ลงแรงนะครับซึ่งเป็นลักษณะ sideway down เพราะว่า กราฟขึ้นแรง ผ่านจากการขึ้นของกราฟแล้วกราฟก็จะย่อตัวจะเป็นลักษณะนี้นะครับเพราะไม่มีข่าวอื่นๆมารองรับนะครับสำหรับวันนี้ ก็จะเป็นลักษณะ sideway down ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับถ้าหากว่าเพื่อนๆเข้าออเดอร์นะครับต้องเล่นสั้นนะครับสำหรับวันนี้จากกราฟ1ชั่วโมงเราไปต่อกันที่กราฟ4ชั่วโมงนะครับ กราฟ4ชั่วโมงนะครับจะเห็นได้ว่า ยังเป็น sideway นะฮะ ก็ไม่ได้ต่างจาก กราฟ1ชั่วโมงเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าการเคลื่อนที่ของกราฟบางช่วง บางเวลานะครับที่มีข่าวนะครับก็ค่อนข้างแรงนั่นเองก็ยังลักษณะนี้ยังเป็นลักษณะ sideway นะครับแล้วก็ sideway down จากกราฟ ราคาทองนะครับเราจะไปต่อที่กราฟโลหะเงินนะครับซึ่งเป็นลักษณะเดียวกันกราฟ XAG เทียบกับ USD ใน Time Frame S1 นะครับกราฟ โลหะเงินเทียบกับสกุลเงินดอลลาร์ใน Time Frame 1 ชั่วโมงนะครับก็จะเห็นได้ว่าเป็นลักษณะ sideway down นะครับแต่ว่าการเคลื่อนที่ของกราฟ โลหะเงินก็ จะขึ้นลงแรงนะครับตามข่าวเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ยังไม่หนีไปไหนนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรา มาจะ ดูใน Time Frame S4 นะครับว่าจะเป็นลักษณะไหนนะฮะ จะเห็นได้ชัดนะครับมากกว่า Time Frame S1 นะครับว่ากราฟโลหะเงินนะครับก็ยังเป็น sideway นะครับถึงแม้ว่าบางช่วงนะครับก็จะมีการขึ้นไปค่อนข้างแรงแล้วก็จะมีการลงมาแรงเช่นเดียวกันซึ่งลักษณะนี้ยังอยู่ในช่วงขาลง เป็น sideway down แต่จะไม่ลงแรงนะครับรอปัจจัยมา กระตุ้นนั่นเองซึ่งปัจจัยหลักนะครับจะอยู่ในสัปดาห์หน้านะครับว่าจะทำให้ราคาทองและโลหะเงินเลือกที่หรือเปล่าแต่ว่าในช่วงวันนี้นะครับ ย้ำนะครับสำหรับวันนี้กราฟยังคงเป็นลักษณะ sideway down ต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะเข้าออเดอร์เน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอให้เล่นสั้นนะครับ นี่ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟราคาทองและโลหะเงินสำหรับวันนี้วันพุธที่ 15 กันยายน 2564 ครับ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ และสุดท้ายนี้ก็ต้องฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆ ออกมากันแล้วนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการติดตามสำหรับราคาทองวันนี้ต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่การรายงานราคาทองในคลิปถัดๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ